เอาละสวัสดีกับผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits ก๊อปอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดไว้ก่อนเลยนะพูดดักไว้ก่อนก่อนที่คุณผู้ชมจะบอกว่าพี่ครับทำไมผมเข้า map แล้วมันไม่เป็นแบบพี่นะครับผมต้องดักไว้ก่อนว่ามันคือ map ก๊อปนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะคิตตันช็อปนะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ Blox Fruits kinglegacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่ม toy code นะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยโอเคครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแบบนี้นะครับเช่นเคยนะครับเวลามีอะไรอัปเดตใหม่เนี่ยผมจะไม่พลาดเลยนะครับไอของขี้ก๊อปนี่ผมชอบชอบนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวเลยนะครับอย่างแรกที่มันอัปเดตเข้ามานะครับจริงๆหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับก็ผลนิกะสายฟ้าอะไรประมาณนี้ครับอัปเดตมานานละไม่รู้ว่าผมเคยอัดคลิปไปยังนะหรือว่าหลายๆช่องทำไปแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ทำนะครับเพราะงั้นก็มาดูในคลิปนี้เลยละกันนะอันนี้เป็นนิกะเปลวไฟนะครับน่าจะรู้กันแล้วนะแล้วก็มีนี่นะครับเป็นแบบนี้ skill นะครับก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับส่วนที่อัปเดตเข้ามาก็โยรุสามดาบนะครับที่อัปเดตเข้ามานะก็รู้กันแล้วแหละนะครับหลายๆช่องก็ทำไปแล้วแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นผลนิกะนะครับไม่ใช่นิกะดิฮิโตะนะครับโมเดลนิกะเออพูดงี้ดีกว่านะครับผมนี่นะก็จะเป็นเกียร์ห้านี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> ดูไปดูมานี่ก็แบบเหมือนโกคูนะครับร่าง Ultra Instinct อ่ะเออเหมือนเลยนะครับนี่มี skill นะครับหยิบสายฟ้าแล้วก็ปาลงอืมแรงมากโอเคก็อันนี้ก็เป็นผลนิกะนั่นเองนะครับผลนิกะอีกละนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผลอันนี้นะแล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นเมฆสีทองนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ไปแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวสิ่งนี้ต่อเลยนะครับก็คือผลโยมิโยมิหรือว่าผลคืนชีพนั่นเองนะครับของบรูคนะนะครับก็มีประมาณนี้
โอเค โอเค
skill ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับไม่รู้ว่ามันก๊อปมาจากแบบไหนละ ก็คือแบบขี้ก๊อปนะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับนะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอ้ยเมื่อกี้ทำไมตัวนี้มันโดนเอฟเฟกต์ด้วยเหรอแล้วมันแบบมีอะไรเขียวๆขึ้นมาวะเดี๋ยวนึง
โดนโดน ใช่ใช่เกี่ยวกับจีนะ
ดูให้ดูหน่อยดิดูหน่อยดิพลังเขียวกระจีนะนี่ไง
กับจี เออเนี่ยเนี่ยโดนละโอ้ยมันเป็นไฟเผาพี่มันเป็นไฟสี
เออ อันนี้ล่ะทำทำอะไรได้ประตูนรกเหรอ
สีเนี่ย ประตูนรก
นี่ประตูไป Nether โอเคต่อไปนะครับผลที่ทุกคนนะครับรอคอยหรือว่าเป็นปกของเราแล้วไอ้นี่มายังไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้นี่มาไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอ้ยทำไมมันต้องมาเล็งผมคนเดียวอ่ะ
คือแบบนี้นะครับมัน เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันทิ้งอ่ะปล่อยมันดีปล่อยมันดิ
อยู่ด้วย อยู่ด้วย
ต้องเจอนี้ต้องเจอนี้ไม่โอเคนะครับมันไม่ตายแต่เนี่ยตาย
ไม่ได้เกี่ยวอะ ไม่ได้เกี่ยวเลยอ่ะ
อุ้ยมันมันตายยากว่ะพี่ว่าต้องเจอดาบเรนโงคุออกไปแล้วโหลืม <laughs> ครับ
เดี๋ยว
งั้นเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้งั้นแหละนะครับโอเคนะครับสิ่งที่จะดูต่อไปก็คืออันนี้นะครับฟอปป้านะครับ
โอ้
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับฟอปป้านี่เป็น เอ็น พี ซี เฉยๆนะครับก็คือช่วงนี้ฟอปป้ามาแรงนะเราแบบยืดคลิปได้ดีมากเลย <laughs> โอเคครับมาเข้าเรื่องดีกว่าผลสุดท้ายกด skill X นี่นะครับไม่ได้สุดท้ายดิจริงๆก็ยังมีอีกผลหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นผล dark นะครับของหนวดดำนั่นเองนะครับที่กินเข้าไปพร้อมกับผลสั่นรวมกันก็จะประมาณนี้นะจริงๆ skill มันเคยเปิดเผยมาหรือยังผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่อันนี้คือเท่มากนะทำมาได้โคตรเท่เลยคือมันจัดเข้า cutscene นะครับเดี๋ยวดูหน่อยดีว่ามันจะสร้าง damage หรือเปล่านะมาวัยรุ่น taste ดีหูแมวนะครับโอเคครับนี่นะ
มันกระเด็น
โดน damage นะครับแต่ไม่เยอะแล้วก็ผลักออกไปนะครับผมถ้าผลักออกไปนะนิดนึงครับสำหรับใครที่อยากที่เท่แบบพวกเรานะครับสามารถซื้อเสื้อผมได้นะราคาสิบ
เด็น
Robux เสื้อแล้วก็ชุดนะครับสองอย่างนะครับรวมกันเป็นยี่สิบ Robux นั่นเองนะครับผม skill สุดท้ายโมจิเน่ทำอะไรอะ
นะเดินช้าไง slow motion ไงในคอมทำไม่ได้
<laughs> น่าเกลียดเลยอะต้องเจอสิ่งนี้
เย้ไม่
อ๋อ
ต้องเจอสิ่งนี้นี่ไง
เกลียดเลย อะไร
ทุบ <laughs> แล้วไปโดนโก้เฉยเลย
ว่าตัวเดียวพี่เอ้ยเอ้ยทำไมผมต้องติดไปกับแขน
นี่ ครับอัน
แขน
อะไร
นี้คือน่าจะมาจากแกนพีทออนไลน์นะครับผมได้ข่าวว่าช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ข่าวละแกนพีทนะครับเปิดให้เล่นในมือถือนะครับใครที่เป็นผู้เล่นบนมือถือก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะแต่เขาบอกเลยว่ามือถือไม่แรงเนี่ยมี lag นะครับเพราะว่ามือถือของผมเนี่ยเล่นได้ <laughs> เราจะพูดทำไมวะ <laughs> เพราะว่ามือถือของโก้นะ lag นะครับผมสำหรับแกนพีทนะจะระเบิดเลยแหละนะครับอันนี้ก็เป็น skill ที่มันอัปเดตมานะครับนี่นะประมาณนี้แนะนำว่าใครจะใช้นะครับกระโดดก่อนไม่จมดินนะทุบนี่นะประมาณนี้
อ่ะเดินช้าได้เปล่าเดินเล่นในคอมอ่ะ
เดิน เอ้ยจมดินจมดิน
อ๋อ
เอาเอา
โอ้ตัวเดียว
เอาเอาใครมาด้วยเนี่ย
ในคอม แบบ
<laughs> มาดิโก้เอ้ยเดี๋ยวข้างล่างนะมันโมเดลอะไรเต็มไปหมดเลย
นะจริงเหรอ
เออ dummy
เอ๊ะลงไปอ่ะลงไปดิ
dummy เต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
แล้วผมลงไปด้วยดิเอ้ยขี้โกงอ่ะ
skin โหอนิเมะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ย
เอาผมลงไปด้วยดึงดึงผมไปด้วยเอาโมจิดึงผมลงไปด้วย
skill อะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยนี่เออคือช่างมันละกันนี่
ข้างล่างไปเอ้ย
<laughs> นี่เดี๋ยวเฟี้ยวมากไหมวะฮะ
เอ้ย โอ้ย
ตายยัง
ไม่ตาย
ทำไมวะทำไมไม่ตายวะ
ดีดมาติดแบบ
ดีตัวเลยละกัน
ไปไหนไม่ได้เลย
โอเคมาดูเรื่องสถิติเมนูร้านค้าพันธมิตรไม่มีอะไรเลยนะครับผมทำอะไรไม่ได้เลย
สำรวจแมปไหมพี่
ไม่มีอุ้ยบอสไล่แล้ว
นะเดี๋ยวลองดูดีว่า
แล้วแล้วมันก็จะมาเอา
เอชดี admin นะครับเดี๋ยวเราดูดีว่าเราจะสามารถใช้คำสั่งบินได้ไหม เอฟ แอล วาย โอ้พิมพ์ภาษาไทยละเจริญ
ไปเลยปะ
บินไม่ได้นะครับคุณไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับผม
ทับไฟ
พี่ผมบินได้พี่ผมบินได้
ก็ไม่เป็นไร เออเมฆสีทองอ่ะเฮ้ยก็ลองบิน
บินได้
ไม่โดนเลย จับหิ่งห้อยเขาจับหิ่งห้อยหน่อยดิ
ก็ลงงานแล้วแต่โดนตีตาย
จับหิ่งห้อยโดนป่ะโดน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 
โอ้บินช้าโอ้
นี่ หิ่งห้อยหิ่งห้อย <laughs> นี่โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับแมปนี้นะใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถเล่นได้นะนะครับผมแมปก็ชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมลืมเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มันไว้แล้วกันนะคือผมไม่ค่อยได้ทิ้งลิงก์แมปพวกนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมันแบบแบบมันก๊อปอะที่ทิ้งลิงก์ไว้ทำไมครับแบบแบบแท้ไปเล่นกันได้แต่ว่าใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งให้แล้วกันนะครับโอเคครับไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับผม